ท่านใดหารถแฮชแบ็กห้าประตูอยู่ไหมครับผมวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับกับ Honda City นะครับผมแฮชแบ็กนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยติดไว้ให้แล้วรอบคันนะครับผมเครื่องโครงสร้างดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมสิบสองวาล์ว i-VTEC นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าคันนี้บอกได้เลยว่าแรงมากนะครับผม ใครหาอยู่ดูต่อคลิปนี้ให้จบนะครับผมพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองเกรด เอ คุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะฮะผมมีรถแฮชแบ็กนะห้าประตูคันนี้หนึ่งเดียวในเพชรยนต์นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น rare item เลยนะครับหลุดจองเข้ามาด้วยนะครับสำหรับเจ้า Honda City นะครับผมรถแฮชแบ็กนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสีเทาแลมโบคันนี้นะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับปี ยี่สิบเอ็ด วิ่งไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับพี่ๆคุ้มค่าแค่ไหนนะครับกับรถแฮชแบ็กห้าประตูคันนี้นะครับผม City มีคันเดียวด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม rare ๆแบบนี้นะครับหายากมากนะครับราคาเต็มเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับผมได้รถ City แฮชแบ็กห้าประตูไปขับพร้อมติดสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยเข้าทรงเลยผมมองว่าสวยนะนะครับ เนี่ยติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับสเกิร์ตไม่มีรอยแตกแต่งอะไรเลยนะครับไม่มีรอยขูดใดๆเลยนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้นะครับผมซื้อคันนี้นะครับผมแถมฟรีเลยนะครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทนะครับให้ไปเลยนะครับฟรีๆใครติดต่อสอบถามผมมาได้เลยใครสนใจนะครับผมเบอร์ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับมุมขวามือนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมใครที่ชอบก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาชมกันนะครับผมว่าคันนี้มีอะไรดีนะครับ Honda ตัวนี้มี เอ่อเรียกได้ว่าออปชั่นลูกเล่นอะไรมั่งนะครับผมจับกับเจ้า City คันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผมสามสูบสิบสองวาล์วนะครับคันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับแรงถึงใจแน่นอนนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมคันนี้นะครับขับขี่ในเมืองก็ได้นะครับผมออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนนะครับแรงนะครับจากที่ผมสัมผัสนะครับผมขับมาทดลองขับมานะครับคันนี้เรียกได้ว่า ไปตามเท้าของเราเลยนะครับผมคันนี้แรงแน่สามสูบสิบสองวาล์วนะครับผมเครื่องยนต์ iVTEC นะครับมั่นใจได้เลยนะครับ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะด้านหน้ามานะครับผมว่าปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเนี่ยคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นรูกลมทรงโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่หลอดไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะครับผมไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมเดียวกัน Full แอล อี ดี นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ สีใสๆนะครับเสียงใสๆเลยนะครับแบบนี้สเกิร์ตเนี่ยด้านล่างเนี่ยติดมาให้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะแล้วก็ กลมกลืนไปเลยนะครับกับตัวรถพี่ๆดูนะครับ กลมกลืนนะเนี่ยดูสวยนะครับผมได้ทรงพอดีเลยนะครับทะเบียนได้เป็นสองขอไข่ชกเชอนะครับผมห้าหกเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับกระจังหน้าของเขาจะตกแต่ง ลวดลายรังผึ้งแบบนี้นะครับพร้อมกับสีโครเมียมเป็นคิ้ว พร้อมมีโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้ นะกระสเกิร์ตด้านหน้านะครับจะตัดสีแดงนะครับสีสันสวยงามนะครับโดดเด่นแน่นอนคันนี้สีเทาแลมโบสีใหม่ด้วยนะครับผมพี่ๆดูนะคิ้วสันเหลี่ยมร่องรอยต่างๆฝากระโปรงเดิมแท้นะครับผมคิ้วสันเหลี่ยมร่องรอยต่างๆนะอยู่คมสวยเลยนะครับ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดมีคันเดียวในเพชรยนต์ด้วยนะครับผมนี่ หลอดไฟนะครับน้ำไม่มีเข้าไม่มีแตกร้าวนะครับไม่มีรอยแตกร้าวน้ำไม่มีเข้าแน่นอนนะครับ ไม่มีคราบเหลืองใดๆแน่นอนนะครับคันนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับผม รอยต่อรถแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อพี่ๆดูเส้นสายของเขานะซุ้มล้อโป่งล้อ สีแห้งๆสีแบบไม่มีโป๊มาแน่นอนไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถแบบคมสวยทุกจุดนะครับพี่ดูความฉ่ำวาวนะครับผม เดี๋ยวมาต่อแม็กกันนิดนึงนะครับผมแม็กเนี่ยครับผมเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับอัลลอย two-tone ปัดเงานะครับผมแม็กออกจะสีเทาสี grey นะครับผมสีเทาๆนะครับปัดเงินนะครับปัดหน้าเงินมีโลโก้ Honda นะครับสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกก็ใช้ได้ยาวๆนะครับบอกเลยว่า ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับใครหรือใครชอบเออไม่ชอบแม็กเดิมเนี่ยสามารถไปเพิ่มเติมแต่งได้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับระบบ เสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบคันเรียบร้อยแล้วนะครับความปลอดภัยระบบเบรกหนึบแน่นอนนะครับเครื่องแรงก็ต้องมากับเบรกที่หนึบด้วยนะครับผมมีเบรกที่ดีแล้วโช้คนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับมีแต้มสีเดิมโรงงานมามีให้เห็นนะครับผม โช้คนะครับนี่โช้คอัพปีกนกต่างๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ แบบนี้เลยน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับผม นี่โช้คซุ้มโช้คนะครับผมซุ้มซุ้มล้อนะครับ ปกติเลยนะครับแล้วก็กระจกเดิมแท้จาก Honda แน่นอนนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับฟิล์มดำหกสิบนะครับผมรอบคันเลยนะครับ กระจกหูช้างนะครับมีไฟเลี้ยวเส้นๆแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับในตัวเลยนะครับกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนี่ตัดด้วยสีดำด้านนะครับกันทรงกันสาดติดมาให้พร้อมแล้วนะครับผมเดิมแท้นี่สเกิร์ตก็จะได้รอบคันนะด้านข้างก็มีนะครับสเกิร์ตแบบนี้เลยมือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาแลมโบแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ให้ดูเลยนะครับกระจกเดิมแท้มีโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะครับ นี่นะกระจกเดิมแท้ต้องแบบนี้เลยมีโลโก้ Honda สัญลักษณ์ Honda ครบชัดเจนนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับคันนี้ภายในสีดำด้านบนเป็นสีเบจนะครับ อ่ะกล้องโฟกัสแล้วอ่ะนี่ด้านบนเป็นสีเบจนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตแล้วด้วยนะครับนี่เบาะหนังทรงสปอร์ตไม่มีขาดนะครับหนังตึงๆหัวหมอนแน่นๆนะครับผม นี่แบบนี้เลย นะครับภายในด้านล่างเนี่ยตกแต่งสีดำฝาประตูสีดำนะครับ บุหนังมานะครับที่วางแขนนะครับฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมบุหนังเดินด้ายขาวมาแบบนี้เลยเนี่ยหนังหนังหมดเลยนะครับผมเนี่ยฝาประตูเนี่ยหนังหมดเลยนะครับกระจกเปิดปรับไฟฟ้านะครับมือเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ เรามาดูโครงสร้างดีกว่านี่ ประตูนะครับเดิมแท้มี mark สีโรงงานแต้มไว้อยู่เลยนะครับนี่ mark mark สีอยู่ครบนะครับน็อตทุกอย่างอยู่ครบฝาประตูเสา A เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ขยับเลยพื้นนะครับ Honda นะครับอยู่ครบ นะครับแผ่นเพจนี้นะครับเลขรันโค้งนะครับผมต้องตรงกับสำเนาเท่านั้นต้องมีนะแผ่นเพจอันเนี้ย นะครับ Honda Automobile นะครับ Thailand นี่ต้องมีนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เสา B นะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขแต่อย่างใดนะครับสายไฟนิ่มๆนะครับ เบ้าล็อกนะครับประตูแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับขันไขไม่เคยเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับโครงสร้างรับประกันเลยว่าดีแท้แน่นอนนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับพี่ๆดูนะครับ กลมสวยแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันทั้งคันนะครับ รับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับผมทั่วคันเลยนะครับถ้ารถไม่เดิมแท้นะครับกับสีมากอไม้มานะครับผมยินดีคืนเงินให้เลยนะครับซื้อไปเท่าไหร่คืนเงินให้เท่านั้นนะครับผมไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะครับดูรถไม่เป็นก็สามารถออกรถกับผมได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะแจ้งทุกรายละเอียดนะครับควรดูตรงไหนนะครับรถมือสองควรดูตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยหลักๆนะครับโครงสร้างเนี่ยครับ โครงสร้างเนี่ยพาดูทุกจุดเลยนะครับกระจกเนี่ยเดิมแท้ไหมนะครับกระจกเนี่ยต้องปั๊มนะครับโลโก้แบบนี้เลยนะครับน็อตเสาบีควรจะดูนะครับซีลยางกระดูกงูนะครับดูให้หมดนะครับ ฝาประตูเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ซีลยางกระดูกงูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คกลมสวยเลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ เดิมแท้ทั้งคันนะครับน็อตเบ้าล็อกประตูนี่ก็ต้องดูนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานสวยกลมกิ๊กนะครับ เนี่ยอันเนี้ยกลมสวยเลยนะครับดูได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับผมด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับที่เบาะนั่งหลังนะครับหนึ่งจุดนะครับ ก็มีช่องเก็บของต่างๆนะครับด้านหลังพร้อมกับเบาะนะเบาะหนังนะครับผมรับรองคาร์ซีทนะครับ ไอโซเฟก มีให้หมดหัวหมอนสามใบแบบใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย แล้วเบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้นะครับเนี่ย ปรับพับได้เรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ เบาะคนนั่งหลังสามารถปรับพับได้สามารถบรรจุของได้มีถาดรองให้นะครับด้านหลัง นี่ถาดรองของ Honda นะครับผมเนี่ยปรับพับได้เก็บของได้เยอะนะครับใครที่เอ่อ อยากจะไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตีกงตีกอล์ฟนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับขนสัมภาระขนกระเป๋าได้เยอะมากนะครับเพราะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ อันนี้มีครีบฉลามแบบ shark fin มาให้เสาอากาศนะครับผมสปอยเลอร์ด้านหลังติดตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยสเกิร์ตด้านข้างนะครับตกแต่งมานะครับ แล้วก็คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้รอยต่อดูได้เลยพี่ๆรอยต่อด้านหลังกันชนด้านท้ายนะครับต้องแนบสนิทกันนะครับ เนี่ยแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับผมนี่ ดัมเบรกนะ ซุ้มล้อซุ้มซุ้มล้อโป่งล้อนะครับดูให้หมดนะครับ mark สี คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ไว้ใจได้นะครับบริษัทของผมเปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับรถที่นำเข้ามาทุกคันเป็นรถเกรด A สภาพดีทั้งนั้นนะครับผม รถถ้าไม่ใช่สภาพเกรด A นะครับไม่รับมาขายแน่นอนนะครับด้านหลังเป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะครับไฟด้านหลังนะเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับผมนี่เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟลงไฟเลี้ยวลวดลายต่างๆเขาค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับไฟทับทิมติดมาให้ด้านล่างครบคันนะครับ อันนี้จะเป็นท่อหลอกนะครับผมเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะแต่งมาหลอกๆนะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับด้านล่างคมสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ท่อจริงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม อันนี้เป็นท่อจริงเขานะครับโช้คอัพนะครับ ไม่เคยตัดแต่งมานะครับ กล้องถอยนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีให้ครบคันนะครับอันนี้นะ บัตรที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไล่ฝ้าเบรกโดนที่สามมีให้ครบนะครับโลโก้ Honda ด้านหลังอย่างนี้เลย นะครับนี่โลโก้ Honda นะครับอยู่ครบชัดเจน สัญลักษณ์ City นะครับหรือว่า VTEC Turbo นะครับนี่เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ผมเปิดท้ายให้ดู เนี่ยด้านท้ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยดูก่อนเลยท้ายโดนมาไหมท้ายชนมาไหมนะครับดูได้เลยน็อตไม่เคยขยับขันไข นะครับสักตัวเลยนะครับรางน้ำตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยต้องสวยนะครับรางน้ำตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสวยงามแบบนี้นะครับพร้อมกับโช้คนะครับนี่ โช้คอัพนะครับผมสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมน็อตนะครับสีเดียวกับตัว body รถนะครับผมนี่น็อตสีเดียวกับตัว body รถ นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับสีเดียวกันไม่เคยขยับคันไขโช้คอัพไม่เคยซึมไม่รั่วไม่ซึมนะครับใช้งานได้ยาวๆไฟท้ายแท้เดิมแน่นอน นะครับไฟท้ายจาก Honda นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีไฟให้นะครับผมไฟ warm light นะครับ แล้วก็ถาดรอง ปั๊มคำว่า City แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นี่นะครับชุดแม่แรงอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ นี่อยู่ครบแน่นอนเดิมแท้แน่นอนมีให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัดภาพไปด้านในดีกว่านะครับเนี่ยคิ้วสันเหลี่ยมพี่ๆดูได้นะครับรอยต่อรถคมๆแบบนี้นะครับ คิ้วสันเหลี่ยมดูได้เลยนะครับ เนี่ยฝาท้ายด้านนี้ก็ดูให้หมดนะครับดูให้ครบทุกจุดนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับกลมสวยแบบนี้เลยทุกเม็ดนะครับเรียงสวยกันแบบนี้ทุกเม็ด นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าอยากเดินทางเข้ามาดูเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้นะ บริษัทผมตั้งอยู่ที่ นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่าสี่ร้อยคันแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้แรมากๆนะครับ อ่ะ เอามานะครับต่อกันเลยดีกว่านะครับฝาประตูนะครับด้านนี้ก็ หุ้มหนังมาเหมือนกันนะครับกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมล็อกรถล็อกกระจกนะครับปรับหูช้างกระจกหูช้างนะครับอยู่ด้านนี้เลยนะครับหุ้มหนังมาแบบนี้เลยสวยๆนะครับ นี่น็อตเสา A นะครับผมมี mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบให้เห็นแน่นอนนะครับ พื้น Honda นะครับ แล้วก็สติกเกอร์มอกนะครับผมสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับ น็อตตรงนี้ต้องไม่เคยขยับนะพี่ๆนะในจุดสังเกตหลักๆเลยน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับผมเนี่ย mark สีเดิมโรงงานจาก Honda ยังอยู่เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขแบบนี้สีเดียวกับตัว body รถนะครับ แล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยแบบนี้เลยนะครับไล่กันไปเลยนะครับกลมสวยมากนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรอยเม็ด spot นะครับผมต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ เนี่ยซื้อรถควรดูให้ละเอียดนะครับผม ภายในเดี๋ยวผมเข้าขออนุญาตเข้าไปดูนิดหนึ่งเบาะนะครับปรับ manual นะครับผมปรับได้สี่ทิศทางนะครับแอร์แบ็กมีให้รอบคันความปลอดภัยคุ้มๆแล้วคันนี้นะครับขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ มีการล้อการลื่นการถลายนะครับผม นี่มีมาให้ด้วยนะครับปุ่ม Engine Start นะครับนี่ไฟกระพริบแบบนี้เลยกุญแจเป็น Smart Entry Keyless แล้วนะครับนี่ นะครับเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะครับ นี่คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยงาม นะครับ อัตราการเร่งนี่ตอบสนองดีมากนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยไมล์แค่ห้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเท่านั้นพี่ๆนะใครจองกับผมตอนนี้นะครับแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยเลยหนึ่งปีเต็มนะครับ นี่อัตราการเร่งดีๆแบบนี้เลยนะครับเทอร์โบนะ วีเทค Turbo คันนี้นะครับผม นี่ขออนุญาตเข้ามา ด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ ปัดน้ำฟงปัดน้ำฝนนะครับไฟทุกอย่างปกติครบนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีโลโก้ Honda พวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงนะครับผมนี่สั่งการจอทัชสกรีนอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ใต้พวงมาลัยนะครับมีเอ่อหุ้มมี เอ่อเรียกแอร์เรียกว่าแอร์แบ็กแล้วเรียบร้อยนะครับครบคันนะครับเช็คศูนย์เช็คระยะตลอดคันนี้นะครับผมเข้าศูนย์ นะครับ นี่ปรับปรับหน้าจอเรือนไมล์นะครับหน้าปัดอะไรก็อยู่ฝั่งนี้เลยปุ่มควบคุมเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับคอนโซลเป็นสีดำนะครับผมนี่แบบนี้เลยคอนโซลใหญ่ๆไฟลงไฟขอทางไฟผ่าหมากติดครบทุกดวงหน้าจอทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อรับรองนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับ หน้าจอค่อนข้างที่ใหญ่ใหญ่แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเข้ากล้องถอยให้ดูนะครับ กล้องถอยนะครับปรับได้นะครับสามทิศทางนะครับมีแบบนี้เลยนะครับนี่ ดูได้สามทิศทางเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ สามารถตั้งคงตั้งค่าอะไรได้นะครับความสว่างความสว่างได้หมดเลยนะครับ เนี่ยได้หมดนะครับ ลูกเล่นเขาเยอะมากนะครับ เป็นรถ E รถแฮชแบ็กอีโคคาร์นะครับผม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบนะครับคันนี้บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวบอดี้รถของเขาเนี่ยสวยแน่นอนนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยแอร์ออโต้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จมาให้นะครับ Outlet ชาร์จมีมาให้นะครับคอนโซลเจ๊ตรงกลางนะครับ A off นะครับ Econ Mode นะครับใครชอบประหยัดน้ำมันก็กดปุ่มนี้ได้เลย นะครับ เกียร์หุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับผมเนี่ยเข้าง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับเบรกเป็นเบรกมือแบบ manual นะครับ ที่วางแขนนะครับพักแขนหุ้มหนังมาเดินด้ายขาวมานะครับสวยๆแบบนี้นะมีเก๊ะเก็บของให้ต่างหากนะครับ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนเดิมแท้จาก Honda มีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็น ไฟ ส่องกระจกกระจกเปิดหน้านี้ยังไม่เอาพลาสติกออกเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยเจิมรอยแต่งใดๆแน่นอนนะครับ นี่นะครับซื้อรถกับผมมั่นใจได้เลยนะครับ ใครที่จองเข้ามาใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมโทรหาผมได้เลยรีบติดต่อผมได้เลยเพราะว่าของดีมีน้อยมีคันเดียวด้วยคันนี้ใครไม่รีบจองเข้ามาหลุดแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับหน้าห้องเครื่องสักหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างรถนะครับผม ห้องเครื่องเงียบไหมนะครับโครงสร้างหน้ารถเนี่ยเป็นยังไงดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับจุดหลักๆที่ควรจะดูนะครับเดี๋ยวตัดไปนี่นะครับก็คือหน้าห้องเครื่องของเขานะครับผม Honda City พัน Turbo นะครับ เรื่องห้องเครื่องของเขาเนี่ยนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส จะอยู่ด้านนี้แบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ พี่ๆดูได้ฟังเสียงนะครับผมน็อตไม่เคยขยับขันไขพี่ๆดูนะครับ mark สีเดิมโรงงานแท้อยู่ครบนะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับสามสูบสิบสองวาล์วนะครับคันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับ เครื่องยนต์ Honda มีเทอร์โบให้นะครับของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับฝาหม้อนงหม้อน้ำมีสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ คูลง cooler น้ำยา cooling นะครับต่างๆเติมให้หมดเปลี่ยนให้หมดนะครับ ท่อกรองคอกรองนะครับดูให้หมดนะครับ น็อตเดิมแท้ไม่มีขยับคานด้านข้างนะครับสวยงามไม่มีปัญหาใดๆนะครับไฟเดิมแท้นะครับผมจาก Honda นะ ปั๊มมาแบบนี้เลยไฟเดิมแท้แน่นอนนะครับคานหม้อน้ำนะครับดูให้หมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเครื่องนะครับไม่มีปัญหาการใช้งานใดๆแน่นอนน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโครงสร้างเนี่ยหลักๆดูโครงสร้างดูน็อตนะครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าดูรอย mark สีเดิมโรงงานนะครับต้องมีให้เห็นนะครับเบ้าโช้คเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คต้องกลมสวยแบบนี้เลยนะครับกล่องโฟมกล่องฟิวส์ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงนะครับผมนี่น็อตนะครับต้องสีเดียวกันฝาโปรงไม่เคยเปลี่ยนมาซีลด้านข้างนิ่มๆนะครับ แผ่นควบคุมกันความร้อนนะครับมีให้นะครับนี่ตึงๆแบบนี้ไม่หย่อนนะครับรูระบายอากาศฝากระโปรงนะครับกลมสวยคมสวยทุกเม็ดนะครับพี่ดู นะ คมสวยทุกเม็ดเลยนะครับ แผ่นสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับเดิมโรงงานนะครับมีให้เห็นนะครับ เนี่ยน็อตดูให้สองฝั่งเลยนะครับน็อตตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับดูให้หมดนะครับ คานด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องก็จะยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า City นะครับใครหาอยู่นะครับรีบเลยติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนรถรุ่นอะไรนะครับฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยติดตามมาให้ผมด้วยนะครับผมใครชอบใครอยากดูรถรุ่นไหนนะครับผมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่า ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ถ้าไม่ครบถ้วนข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครอยากซื้อรถใครอยากดูอันไหนปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับปรึกษาปัญหาฟรีนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้มุมขวามือนะครับด้านล่างนี้นะครับผมใครหาอยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าแฮชแบ็กคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ